ตอนนี้เราก็จะเก็บลูกพลับกันนะคะ ลูกพลับต้นนี้เป็นลูกพลับพันธุ์ ภาษาญี่ปุ่นเรียกว่าอามะคากิ อามะคากิก็คือเราเป็นลูกพลับ หวานนะคะ ลูกพลับพันธุ์หวานก็คือสามารถ กินสดๆจากต้นได้เลยนะคะ มันจะมีสองสายพันธุ์นะคะ ที่ใหญ่ๆนะก็คือ
うん。
พันธุ์ฝาดก็คือฝาดเนี่ยกินไม่ได้นะคะ ดิบๆ เราต้องไปบ่มก่อนนะคะ อันนี้เป็นพันธุ์ที่เราสามารถกินสดๆแบบนี้ได้เลยนะคะ นี่ค่ะ อย่างที่เพื่อนๆบอกว่าโอ๊ยซื้อไปทำไมกินแล้วมันฝาดจังอันนั้นคือพันธุ์ฝาดเราต้องไปบ่มด้วยเหล้าก่อนนะคะ คือมันกินได้ค่ะ กินแบบ กินได้ไม่ต้องไปตากแห้งก็ได้ แต่ว่าเราต้องทำการบ่มด้วยเหล้านะคะ การเคยทำวิธีบ่มไปเรียบร้อยนะคะ พันธุ์ฝาดเอาไว้ตากแห้งแต่กินสดๆก็ได้ แต่ว่าต้องบ่มรอประมาณ7วันนะคะเพื่อน แต่พันธุ์นี้ก็คือเราเก็บจากต้นแล้วก็กินได้เลยนะ แบบนี้ แต่ว่าไม่ได้เอามีดมานะคะไม่อยากกินทั้งเปลือกมันนะ แต่ว่า กินทั้งเปลือกแบบนี้มันจะทำให้แบบท้องอืดอะนะเราต้องปอกเปลือก แต่ว่าพันธุ์เนี้ย กินได้เลย แต่มันก็มีลูกที่มันยังไม่สุกก็มีเนื้อไม่น้ำตาลนะเพื่อน อย่างลูกนี้นะ เนื้อแบบสีขาวๆแบบนี้ก็คือมันฝาดนะ ไปบ่มนะ แต่ถ้าเป็นอันนี้มันมีเยอะก็ทิ้งไปค่ะ แบบนี้เนาะ นี่ค่ะ เก็บไปจ้า นี่ นี่เป็นยังไง เดี๋ยวลูกนี้ชิมดูนะคะ
はい。
これ赤いนี่ค่ะก็ลูกใหญ่ ต้นนี้ลูกใหญ่ๆนะ มันก็จะมีพันธุ์ลูกเล็กเท่ากำปั้นแบบนี้ก็มีนะ มีหลายสายพันธุ์มากเลยนะคะ งานเพื่อนลงมาข้างล่างแล้วมาเก็บฝั่งนี้นะ ลูกใหญ่ๆ กินจุกๆนะ นี่นะคะ
よし。
นี่นะคะ นี่ลุงเก็บเร็วมากเลยนะเพื่อน
いいか、じゃあ。
ลูกนี้นะคะ
おお、いいね、この柿は。
โอ้ถ้าเป็นแบบดำๆก้นดำๆแบบนี้ น่าจะ หวานชัวร์ๆนะ ลองกัดชิมให้ดูนะ กินจริงด้วย ก้นดำๆก็คือมันน้ำตาลแล้วนะคะสุกแล้ว แต่ว่า ช่วงนี้ท้องไม่ค่อยดีกินทั้งเปลือกไม่ได้นะคะ ก็โชว์ให้เพื่อนๆดูเสียว่ามันน้ำตาลก้นดำๆแบบนี้นะ
と。
นี่เพื่อนๆ
はい。いっぱいある。取るよ。
ต้นเนี้ย นี่ลุงกำลังเก็บอยู่นะโทหรือโทหรืออยู่นั่นแหละ
さあ。
เก็บโทหรือแปลว่าเก็บ โหอันนั้นตัวก้นดำมากอ่ะあの黒いเนาะ黒い黒いはいい黒い黒い見てとこ見て
どれ？どこ？あ、これか。
あそうですね。
おお、大きいですね。
あแบบนี้หวานชัวร์
ほい。
これはそういう感じ。これ甘い。絶対甘い。แบบนี้คือหวานแน่นอนนะคะ นี่คนโม
はい。
はいโอ้นี่ค่ะเพื่อนดำๆแบบนี้ค่ะ ลุงเก็บแบบ เก็บเอาเก็บเอาแบบไม่ดูนะคะเพื่อน
うん、黒いね。ある。
นี่ นี่ ดำๆแบบนี้นะคะ ก้นดำๆจ้ะไม่ได้เสียนะจ๊ะ
こっち。
นี่นะคะ ลูกนี้ก็ดำลูกนู้นก็ดำให้เก็บเลยจ้า
うん。
ลุงชอบเก็บใบนั้นเพื่อน
うん。取る。
คือแกให้ถ่ายรูปอะนะให้ถ่ายวิดีโอแต่คือด้วยความนิสัยที่เขาทำอะไรเร็วอะนะ ให้ <laughs> ก็บอกเก็บช้าๆหน่อยจ้าไม่งั้นวิดีโอถ่ายไม่ทันนะจ๊ะ นู่นนู่นあの緑でしょやめたほうがいい
どうせいいよ。緑だけど。
เขียวๆเราไว้เก็บรอบหลังนั้นเพื่อน
もう来ないから。
อ๋อ ลุงบอกว่าไม่มาแล้วนะคะ
うん。
อ่ะนี่แบบนี่นะคะ
とても綺麗だ。
อ๋อเตอ๋อ
ほら、もうこれ絶対、あ、いいよ。
เก็บแป๊บเดียวเต็มตะกร้าแล้วนั่นเพื่อนลุงเก็บเร็วมากเกินไปนะ ตะกร้ามาสองอันฮะ อันนี้ก้นดำๆนะให้ เก็บเลย นู่นด้วย
ほら。よいしょ。全部取にあげるんだ。
เพื่อนลุงก็จะเก็บไปให้ลูกค้าแกด้วยนะคะ นู่นค่ะ การก็เลิกเอาเก็บอะไรไปที่ทำงานนั้นเพื่อน ไปห่อไปบางทีก็เขาก็ไม่เอาอะนะ <laughs> เราก็ต้องหิ้วกลับอะคือเสียเซลล์ไปเลยอะวันนี้ก็เลย ไม่เอาอะไรไปละแต่เขาเอามาให้เรานะ <laughs>
ダウンタウンの人はね、落ちて腐るだけだ。
นู่นลูกนี้ที่ลุงกำลังเก็บอยู่อันนั้นคือแบบ
だからこんなん
ก้นดำๆอ่ะ
とお客さんにあげるんだ。
ก้นดำๆเนี่ย โดยโอ้ยลุงทำไมไม่เลือกไอ้อันสวยๆก่อนวะ ตลกแหละ ลุงเลือกสวยๆแต่ว่า คือไม่อร่อยอ่ะ เรารู้ว่านั้นมันไม่สวยแต่มันอร่อยอ่ะ Let's go ลุงไม่ยอมเก็บลูกนี้นะ เราจะเอาลูกนี้ให้ได้โอ้ย โอ้ย โอ้ย <laughs> ดาเมว่ะ
うん。
ก็ไปเอาอันนี้มานะคะนี่เราต้องการลูกนั้นค่ะเพื่อน มิเต ตา
これか、これか。
สงสัยลุงตาไม่ดีว่ะเพื่อนแต่ไม่ยอมรับไง
こっちの上の方か。これか。
ลุงตาไม่ดีแต่ไม่ยอมรับนั่นเพื่อนเนี่ย คนญี่ปุ่น แก่ชรงแก่ชราแล้วก็จะแบบว่าอุ๊ย ฉันยังแข็งแรงอะไรประมาณเนี้ย ไฮอาริกาโตนะนี่อยากได้ลูกนี้แหละอุ้ยดู ลุงเพื่อนจุดก็ไม่ค่อยดำเท่าไหร่แต่ว่าเหลืองๆแบบนี้รับรองว่า พิเศษแน่นอนนะคะนะ เดี๋ยวจะไปปอกเปลือกนะคะเพื่อน นะ ตะกร้าได้นะเพื่อนเร็วมากเลยอะ วันนี้มีกิจกรรมทำหลายอย่างเพื่อนเราต้องรีบเก็บนะฮะ โอ้โหโอ้โห ลง ไปแล้วค่ะเพื่อน
重いわ。とても重いわ。うん。これか。
ผักไม่ยากนะคะ อันนี้เป็นผักกาดขาวอันนี้เป็นกระเทียม กระเทียมหน้าแอบเด็ดใบไปใส่ส้มตำเนาะ แต่ช่วงนี้ไม่มีมะละกอไม่ได้ซื้อนะคะ แต่ช่วงนี้มะละกอมันก็จะแบบรสชาติแบบ มัน อากาศเย็นๆหน่อยแล้วมันก็จะ ไม่ค่อยแซ่บนะเพื่อน นี่ฮะ นี่เป็นอะไรบ้างอะ คาบู
かぶ。
คาบูนะคะหัวคาบูแล้วก็หัวไชเท้า
大根。
อันนี้ก็เผือกถอนไปแล้วนะคะ
これからこれを取りに行くの。
แต่ว่าเราจะไปถอนอีกที่หนึ่งวันนี้นะคะ
こういうの。
อันนี้ก็จะเป็น แครอทนะคะแครอทอิมะอิมะ
まだ小さいでしょ。
หอมโตนี่เป็นต้นแครอทนั่นเพื่อนเพื่อนเพื่อนเคยเห็นต้นแครอทกันไหม นี่ค่ะกระต่ายกินเนาะ ปลูกได้อากาศหนาวเย็นทางภาคเหนือนะคะ ของไทย ค่ะ ปลูกได้แต่ว่าหัวจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะปลูกแบบเนี้ย ถ้าใครปลูกมาแล้วแบบโอ้โหหัวสวยถือมาจากเหมือนตักตลาดคือ อุโซะนะคะเพื่อน <laughs> อุโซะหมายถึงโกหก อันนี้ก็เป็นต้นหอมต้นกล้าหอมโครไน
うん。
ต้นกล้าหอมนะคะ นี่หอมญี่ปุ่นค่ะ มีมะระอะไรตรงนี้โกยะ เดี๋ยวเราก็จะไปกลับบ้านแล้วจ้ะ เก็บอย่างอื่นต่อค่ะสวนผักข้างทางของเรา ลุงก็จะมาขุดเผือกของแกนะนี่มีแต่หญ้าค่ะ สวนผักที่ไม่ได้รับการดูแลนะ แต่ว่าเราก็จะมาเก็บผลผลิตนะคะ เผือกกับเผือก มีการปลูกมะเขือไว้ไม่เคยมาเก็บเลยค่ะเพื่อน <laughs> ต้นใหญ่ต้นโตอยู่นะ ตายตายไม่ได้มาเป็นเดือน <laughs> ไปมาเก็บเลยค่ะเพื่อนมะเขือเนี่ยดู แก่หมด แล้วต้นใหญ่นะปลูกในทุ่งนาเนี่ยค่ะมะเขือ ปลูกตรงบ้านก็ 4-5 ต้นก็กินแทบไม่ไหวนะเพื่อน นี่ปลูกตรงนี้อีกเดี๋ยวปีหน้าอาจจะปลูก น้อยกว่านี้ปลูกแค่ที่บ้านก็พอนะโอ้มะเขือเก็บมะเขือจ้า นี่นะคะ ทิ้งปลูกขว้างก็ออกลูกดีจังเนาะ นี่ค่ะ แมงลักค่ะเพื่อนแมงลักก็มาเก็บกินครั้งสองครั้ง แล้วจะปลูกทำไมวะเนี่ยไปแอบเก็บ มาปลูกกระเทียมเมื่อไหร่วะเนี่ย ผักกาดนะ ผักกาดนะคะ ไม่งามค่ะ แต่ก็ไม่ตายนะคะ ไม่แน่ใจสปริงช่วงสปริงอาจจะฟื้นขึ้นมานะเพื่อน อันนี้เป็นหัวไชเท้านะปีนี้ก็ไม่สวยงามหรอกเพราะว่า คือแกปลูกแบบหญ้าแบบนี้มันแมลงมันมากินไง ปกติจะไถให้หมดใช่ไหม นี่พอมีหญ้ารอบๆมันแมลงมันก็เยอะ มันก็มากินนะคะต้นอ่อน นะคะแต่ทุกปีเราจะไถให้หมดไง แต่ไม่มีเวลาไง โอ้ยดอกไอ้เหลืองๆนั่นนะแพ้อะ ขี้มูกออกทั้งวันทั้งคืนเลยเพื่อนดอกเหลืองๆนั่นนะ เนี่ยนี่เป็นหัวไชเท้าลุงที่ปลูกนะคะ ก็พอได้กินอยู่ ถ้าอยากกินก็นะโอดงโอเด้ง ต้มจืดนะคะไปทำก๋วยเตี๋ยวทำ น้ำก๋วยเตี๋ยวนะคะ โอ้บักเห็นไหมโอ้บักนอดบูนี้ไปทำส้มตำได้นะคะ บูต้นนี้ใหญ่มากเลยอะ ใหญ่แต่ต้นนะคะ อันนี้แตงโมนะแตงโม งอกมาได้ไงเนี่ยมี ปลูกแถวนี้แหละแต่ทำไมเขาถึงเพิ่งออกดอกนะเพื่อน อากาศยังร้อนอยู่หรือเปล่า เก็บผักกาดบุไปทำส้มตำซะหน่อยนะคะ ไปดองก็ได้นะ นี่ค่ะ ดองแล้วก็ใส่ไปกินเป็นโตะนะคะ ใส่ไปกินที่ทำงานดองไว้ กวางตุ้งนะคะ แมลงกินอันนี้เป็นผักกินใบเห็นแต่ว่าแมลงกินหมดเลยค่ะ นะ โหลุงขุดเผือกเร็วมากเลย
うーちゃん、手袋はここに置いたから手伝っ
เก็บเผือก โอ้โหどうですかいいクオリティですか
うん。
ปลูกเผือกก็ต้องปลูกในนานะคะเพื่อนเนี่ย หน้าที่เราลุงให้แกะอันนี้นะคะ แกะเผือกเนี่ยค่ะ แกะเผือกใส่ ลังจ้ะ โอ้โห โอ้โห นี่ค่ะเพื่อน ต้นหนึ่งมันเป็น เผือกพันธุ์หัวเล็กๆแบบนี้นะไม่ได้พันธุ์แบบหัวใหญ่เหมือนบ้านเรานะ ก็ แถบนี้จะปลูกเผือกได้ดีนะปลูกเผือกปลูกข้าวอะนะเพราะว่ามันเป็นดิน ออกไปทางดินดำๆดินเหนียวๆนะเพื่อน เนาะ ถ้าเปรียบเทียบบ้านเราก็น่าจะประมาณภาคกลางอะนะที่แบบว่าดินค่อนข้างจะ ออกดำๆอะนะ ออกจะเหนียวๆอะไรเงี้ย สามารถปลูกอะไรแบบนี้ได้นะ ก็ที่ จังหวัดนีกาตะเนี่ยเผือกก็จะเป็นแบบว่า ปลูก ได้คุณภาพนะคะ ก็ จะส่ง เข้าไปในวังทุกปีนะในวังอะนะ เป็นโอท็อปประมาณนั้นนะ แต่ไม่ใช่บ้านเรานะเป็นอีกอำเภอหนึ่งอะเขาส่งเขาปลูกแล้วเขาก็ ส่งให้ จักรพรรดิอะไรประมาณเนี้ย จักรพรรดิกินเผือกนิกาตะนะคะ เนี่ย โอ้โหหัวนี้เยอะมากเลยอ่ะ ดู นี่ก็ทิ้งไป เพื่อนๆดูกอนี้แบบโอ้โห เยอะมากเลย เป็น10มั้งเนี่ยเป็น10หัวมั้งคะ ด้วยนะ
やる気ない。
ดูหัวเนียนเพื่อน ลุงบอกว่ามีแต่หญ้าแต่ว่าผลผลิตดีมาก <laughs> มีแต่หญ้าผลผลิตดีมากดูหัวนี้ โอ้ยเผือกเผือก โอ้ยหนึ่งสอง หนึ่ง สอง สาม ได้กี่หัว สี่ ห้าหก เจ็ด แปด แปด เก้าเก้า 10ก็ต้องใช้ถุงมือที่มันเป็นแบบยางๆแบบนี้นะเพราะว่า มันดินมันชื้นใช่ไหมถ้าเราใช้ถุงมือผ้าเนี่ยมันทำให้ ถุงมือผ้าเราเปียกมันจะแบบ เหนอะหนะ เฉอะแฉะมันทำให้เราไม่อยากเก็บนะคะ โอ้ลืมนับแหละ น่าจะประมาณเกือบ20หัวนะ นี่นะ หักไปเรื่อยนะ ปอแปะปอแปะก็สนุกอยู่นะ เพลินดีนะคะ นี่ นี่นี่ นี่ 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 โหเป็น20อยู่นะ ผลผลิต ดีมากเลย ต้นหนึ่งได้เป็นเกือบ20นะคะ หัวหนึ่งอันนี้นะคะ หัวหนึ่งในซูเปอร์เนี่ยเป็น100 เยนเลยนะ いくら値段スーパーで
4個で500円だから。
4個500円
1個120円だ。
สี่อันเนี่ยประมาณ500 เยนอะ100 กว่าเยนอะ สำหรับคนที่ชอบกินน่ะนะสำหรับคนญี่ปุ่นน่ะนะ
日本人好きだからね。
อืมนี่ห้องจิตคนญี่ปุ่นชอบกินค่ะ คนไทยก็อาจจะมีบางคนชอบกินเนาะแต่การไม่ค่อยชอบนะ นี่ค่ะ กินเผือกกินมัน เวลาข้าวขาดแคลนก็กินเผือกเนี่ยค่ะ สมัยก่อนนะ ข้าวแบบว่าผลผลิตไม่ดีอะไรเงี้ย เป็นโรคข้าวขาดแคลนก็กินเผือก กินมัน คนญี่ปุ่นจะชอบกินแบบ เผือกกินมันกินอะไรแบบนี้เนาะ กินอะไรที่มัน แป้งๆอ่ะ อย่างเช่นเขาสามารถกินแป้งกับแป้งได้อ่ะกินข้าวกับเผือกกินข้าวกับ อะไรนะ ที่มันเป็นแป้งๆแบบเนี้ยแต่ถ้าเป็น บ้านเราก็ จะไม่ค่อยนะ <laughs> เขากินแบบว่ากินราเมงกับข้าวอะไรเงี้ย <laughs> ได้นะคะเพื่อนแต่เราก็เคยกินเอาข้าวใส่ก๋วยเตี๋ยวนะ แต่ถ้ากินเผือกกับข้าวอะไรแบบเนี้ยก็ไม่ค่อยเท่าไหร่นะ บ้านเราจะออกไปทางผลไม้เนาะ เช่นกินแตงโมกับข้าวกินอะไรนะมะขามอะไรอย่างเงี้ยเนาะ นะ เนี่ย ก็คนละวิถีการกินนะคะ ที่ค่อนข้างจะ เกือบจะคล้ายกันนะคะแต่ก็ไม่ได้เหมือนเลยทีเดียวก็กินข้าวเหมือนกันแต่ว่า จะรสชาติจะไม่ได้เหมือนกันหรือ อะไรนะอย่างที่นี่ก็ไม่อาหารที่มีมะพร้าวก็จะไม่มีนะคะกะทิอะไรเงี้ยไม่มี นะ เพราะว่ามะพร้าวนี่เขา ปลูกไม่ได้เนาะก็จะปลูกได้ ทางบ้านเราอะไรเงี้ยเนาะ นี่คือเผือกที่เราเก็บได้2ตะกร้า เหลืองใหญ่นะเพื่อน แล้วก็ตรงนู้นยัง คือเต็มตะกร้าต้องไปเอาตะกร้ามาใหม่เนาะ มะเขือที่เราปลูกทิ้งปลูกขว้างนะเพื่อนเนี่ยเก็บได้อยู่